ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน โยมก็บอกโอ้โหท่าน ไม่จัดสถานที่เลยนะเนี่ยเอาดิบๆอย่างนี้เลยล่ะมันวินเทจ นี่คือสภาพความเป็นจริงขี้เกียจตกแต่งแล้วท่าน เออ ชีวิตพระก็อย่างนี้แหละท่าน เอามาสบายๆเอาสาระ ได้กล่าวแต่เรื่องภัยในฤดูฝนเตือนภัยในฤดูฝนให้ต้องพึงสังวรระวังประพฤติปฏิบัติ สังวรระวังประพฤติปฏิบัติ แล้วอาตมาก็ไม่รั้งรอพอบันทึกรายการเสร็จพอก็ตัดต่อเสร็จก็ขอ เขายังไม่ได้ออกขึ้น Google เลยฮะขอเข้ามาทั้งหมดเลยฮะแล้วอาตมาก็ส่ง มวลสมาชิกมวลสมาชิกแล้วก็บอกส่งต่อส่งต่อส่งต่อ ถ้าเขามีน้ำใจเขาก็ส่งต่อถ้าเชื่อมันก็ดีแล้วท่าน ไม่เชื่อก็วิบัติเป็นศพเป็นผีกันไป ได้กล่าวถึงว่า เอ่อเตรียมเรือไว้ที่บ้านอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร แต่ภายในฝนอย่าให้เตียงขาดบ้านอย่าให้อาหารขาดครัว อย่าให้เงินทองขาดตัวอย่าให้พ่อแม่ลูกไกลตาอย่าให้สามีภรรยาไกลตนอย่าซุกซนเดินทางไกลเตือนไว้แล้วนะ เตือนไว้แล้ว เตรียมเรือไว้ที่บ้าน อ้าวอยู่ในเมืองไอในเมืองนั้นตัวร้ายท่าน เพราะน้ำไม่รู้จะเจาะทะลุไปทางไหนครับท่าน เข้าทางนี้ติดนี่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 ผมเออปุ๊บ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 ขึ้นมาฮะ อย่าลืมว่าการจราจรของคนติด การจราจรของน้ำก็ติดไม่เชื่อลองวิเคราะห์ดู แล้วประเทศไทยนะฮะท่อตันหมด เพราะเราชอบทิ้งขยะ เอาไว้บนพื้น แล้วเวลาน้ำมานะถึงท่อใหญ่เท่าไหร่ก็ตามขยะไม่สิบสิบกว่าชิ้นท่าน ติดไอ้ตรงตะแกรงเนี่ยเนี่ยห่างๆเนี่ยท่าน ถุงพลาสติกสิบกว่าชิ้นก็จอดแล้วท่าน ปิดการจราจรทางน้ำที่จะไหลออกไป ดังนั้นเวลาที่ท่านเป็นประชาชนเนี่ยฝนตกเนี่ยหัดดู อะไร ถนนหน้าบ้านซะบ้างแล้วช่วยช่วยกันดูเฮ้ยช่วยช่วยกันดูหน่อย คีบถุงพลาสติกใส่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 ขยะที่มันจะมันดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะพอมันติดปุ๊บการจราจรน้ำมัน มันหยุดมันเออ แต่เราไม่ช่วยกันไง กูจะช่วยบ้านกูมันก็เออมา ในกรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ว่าชัชชาติเนี่ยถ้ามาเป็นใหม่ๆพอดีฤดูฝนท่าน แก้ปัญหาอย่างแรกคือส่งเจ้าหน้าที่ไปนะแล้วขอความร่วมมือของชาวบ้าน นะดูตรงตะแกรงทุกตะแกรง ให้จราจรที่นี่มันเดินไปได้ก่อน ที่ฝังท่อใหญ่ๆไว้ ชลบุรี หาดใหญ่ ในตัวเมืองทั้งหลายเนี่ยในอำเภอผู้ราชการจังหวัด นะฮะ นายกเทศมนตรี ท่านต้องขอความร่วมมือจากประชาชนเพราะประชาชนเป็นผู้ทิ้ง เพราะฉะนั้นน้ำมันจะเอ่อขึ้นการจราจรทางน้ำการจราจรน้ำเสียหมดถ้าท่านไม่มีเรือท่านทำไง ไม่มีเรือก็ห่วงกัน ยางในรถยนต์นะท่าน ยางนั้นก็แปะเข้าไปสิท่าน เสร็จแล้วก็ม้วนๆเอาลมออกก็ม้วนได้เนี่ย ให้ทำยางรถยนต์เราจะได้ขี่มันได้ ขี่มันได้ เออแล้วเตรียมเชือกไว้เส้นหนึ่งยังไงก็ต้องมีเชือกนั้น ยาวๆเส้นหนึ่งท่านเส้นสองเส้นเตรียมเอาไว้ไอ้เชือกที่เขาปีนภูเขาอ่ะ เพื่อช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือผู้อื่น นี่เตรียมไว้ที่บ้านดังนั้นถ้าท่านเตรียมไว้เช่นนี้แล้วไม่ท่วมไม่เสีย แต่ถ้ามันเตรียมไม่ท่วมแล้วเสียหายทรัพย์สิน เสียหายชีวิตเสียหายเวลา ท่านจะเสียใจ